ตอนที่1เพื่อนรักในป่าใหญ่ ณ หมู่บ้านเล็กๆที่ตั้งอยู่ริมป่าใหญ่ชาวบ้านต่างเล่าขานถึงเรื่องราวลี้ลับในป่าแห่งนี้ ทั้งเสียงคำรามของสมิงในยามค่ำคืน และเงาปริศนาที่เคลื่อนไหวในความมืด แต่สำหรับเด็กสี่คนฟ้าไม้ดินและสมศักดิ์เรื่องเล่าเหล่านี้กลับเป็นเพียงนิทานก่อนนอนที่ไม่มีอะไรน่ากลัว ฟ้าเป็นเด็กผู้หญิงที่มีความเชื่อเรื่องผีสางมาตั้งแต่เด็ก เธอมักจะชวนเพื่อนๆไปเล่าเรื่องผีใต้ต้นไม้ใหญ่กลางหมู่บ้านเสมอ เราเชื่อว่าสมิงในป่าใหญ่อาจจะไม่ได้เลวร้ายแบบที่เขาเล่ากัน ฟ้ากล่าวด้วยดวงตาเป็นประกาย ไม้ซึ่งเคยเป็นเด็กที่กลัวแต่ตอนนี้เริ่มมีความสนใจในศาสตร์ของหมอผี มักจะหัวเราะเบาๆกับคำพูดของฟ้า ถ้าสมิงมีจริงฉันจะเป็นคนปราบมันเอง ไม้ตอบพร้อมชูถุงเครื่องรางที่เขาเพิ่งเรียนรู้วิธีทำ เฮ้อ จะกลัวทำไมกับแค่สมิง ถ้ามันมาจริงฉันจะเตะมันให้กลิ้งไปเลย ดินพูดอย่างห้าวหาญ เอาเอาพวกนายยังไม่เห็นมันสักตัวก็กล้าพูดกันจังนะระวังจะหนีกันหัวซุกหัวซุนเถอะ สมศักดิ์แกล้งเย้าด้วยน้ำเสียงกวนๆ แม้ทั้งสี่คนจะมีนิสัยแตกต่างกัน แต่พวกเขาก็รักและปกป้องกันเสมอ ในวันนั้นพวกเขาตัดสินใจที่จะเข้าไปในป่าใหญ่เพื่อตามหาความจริงเกี่ยวกับสมิง เรื่องราวการผจญภัยที่เต็มไปด้วยมิตรภาพและความลึกลับกำลังจะเริ่มต้นขึ้น ตอนที่2ป่าลึกและเสียงคำรามลึกลับ รุ่งเช้าวันใหม่ฟ้าไม้ดินและสมศักดิ์ยืนรวมตัวกันที่ริมป่าใหญ่ทั้งสี่ถือกระเป๋าใบเล็กๆที่ใส่ของจำเป็นและอาหารไว้เงาของต้นไม้สูงใหญ่ทอดยาวราวกับจะกลืนกินทุกสิ่งที่เดินเข้าไป พวกนายพร้อมหรือยัง ฟ้าถามพลางมองหน้าเพื่อนๆ พร้อมสิใครกลัวก็กลับไปได้เลย สมศักดิ์พูดด้วยรอยยิ้มเจ้าเล่ห์ พูดมากไปเถอะระวังสมิงจะงับหัวก่อนคนแรก ดินแซวกลับ ไม้ยืนเงียบก่อนจะหยิบยันจากกระเป๋าออกมา เราเอายันป้องกันมาด้วยเผื่อเจออะไรไม่ดี พวกเขาเริ่มก้าวเข้าสู่ป่าลึกเสียงนกร้องและสายลมแผ่วเบาทำให้บรรยากาศดูสงบ แต่ยิ่งเดินลึกเข้าไปเสียงเหล่านั้นก็เงียบลงอย่างน่าประหลาด เหมือนป่านี้กำลังเฝ้าดูเราอยู่ ฟ้าพูดพลางกวาดตามองไปรอบๆ ทันใดนั้นเสียงคำรามก็ดังขึ้นจากทางด้านซ้าย ทั้งสี่คนหยุดนิ่งราวกับลมหายใจของพวกเขาถูกดึงออกไป เสียงอะไรน่ะ สมศักดิ์ถามเสียงสั่น ไม้หยิบยันขึ้นมากำไว้แน่น อาจจะเป็นสมิงที่พวกเราตามมาหา หรือไม่ก็เสือธรรมดา ดินพูดแต่พยายามไม่ให้เสียงสั่น เราควรกลับดีไหม ฟ้าถามด้วยความกังวล แต่ไม้ส่ายหน้า เราเข้ามาไกลขนาดนี้แล้วจะกลับก็คงไม่ทัน ทั้งสี่คนเดินตามเสียงไปอย่างระมัดระวัง จนกระทั่งเจอกับร่องรอยกรงเล็บใหญ่ที่ฝากไว้บนต้นไม้ นี่มันใหญ่กว่าที่คิดไว้ สมศักดิ์เริ่มใจคอไม่ดี ก่อนที่ใครจะทันพูดอะไรเสียงคำรามดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้ใกล้มากจนรู้สึกถึงแรงสะเทือน ทั้งสี่คนรีบวิ่งไปหลบหลังพุ่มไม้ และสิ่งที่พวกเขาเห็นก็ทำให้ทุกคนตะลึงจนพูดไม่ออก ร่างของสมิงตัวใหญ่ขนสีดำสนิท ดวงตาแดงฉานมันยืนอยู่กลางทางเดินราวกับรอคอยใครบางคน นี่แหละสมิงตัวจริง ฟ้ากระซิบด้วยเสียงที่สั่นเล็กน้อย แล้วเราจะทำยังไงต่อ ดินถามเบาๆ ฉันมีแผนแล้วแต่พวกนายต้องทำตามที่ฉันบอก ไม้พูดพร้อมหยิบยันขึ้นมาเตรียมรับมือ การเผชิญหน้ากับสมิงในป่าลึกกำลังเริ่มต้นขึ้นอย่างไม่มีใครคาดเดาได้